สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ การจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังเนี่ยคืออาจจะมองดูเหมือนเป็นความฝัน แต่ต้องบอกว่าไม่ไกลจนเกินไป แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะคะ มีชุมชนหนึ่งที่เป็นเสมือนชุมชนต้นแบบคุณผู้ชม คือเขารวมตัวกันนะคะ แล้วก็ผลักดันตัวเองจนมีบ้านจริงๆ เดี๋ยวติดตามกันนะคะกับรายงานของคุณสุภวิทย์สงวนเลิศฤทัยค่ะ
ถ้าเลือกได้ ใครๆก็อยากมีบ้านเป็นของตนเองทั้งนั้น และคงไม่มีใครอยากเป็นผู้บุกรุก คือความรู้สึกของป้าแดง กาญจนาสมบูรณ์ และชาวชุมชนริมทางรถไฟเทศบาลนครขอนแก่น ที่สะท้อนปัญหาที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อย อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดอีกแห่ง
การขาดแคลนที่อยู่อาศัยของผู้ที่มีรายได้น้อยนำมาซึ่งการบุกรุกพื้นที่สาธารณะเกิดเป็นชุมชนแออัดตามมาด้วยปัญหาความเป็นอยู่ที่ไม่ถูกสุขลักษณะซึ่งส่งผลกระทบต่อสังคมเป็นวงกว้างนะครับจึงเป็นที่มาของการจัดการและพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนและเมืองเพื่อสุขภาวะที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนด้วยกันครับ
การพัฒนาที่อยู่อาศัย ชุมชน และเมืองเพื่อสุขภาวะ ได้ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในสี่วาระใหญ่ของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ เพื่อทำให้ผู้มีรายได้น้อย ได้มีบ้านเป็นของตนเอง ที่จะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สมัชชาสุขภาพแห่งชาติ เป็นพื้นที่กลาง ให้กระทรวงต่างๆ ให้พอชให้การเคหะ ให้ กระทรวงมหาดไทย ให้กระทรวงพัฒนาสังคมให้มามาใช้พื้นที่นี้ แล้วเมื่อมีมติแล้วภาคประชาชนก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วย เราก็เป็นคนส่งผ่านตรงนี้เข้าสู่คณะรัฐมนตรี ให้ แทนที่เขาจะต้องไปม็อบไปเดินทางไปยื่นหนังสือไม่ต้อง ถูกไหมไอ้กระบวนการนี้มันจะมี มีประโยชน์ตรงนี้แหละครับ
การถูกรื้อย้ายเพื่อสร้างโครงการรถไฟรางคู่ ทำให้หลายครอบครัวมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย จึงเกิดการรวมกลุ่ม จัดตั้งเป็นสหกรณ์เพื่อที่อยู่อาศัยขึ้น ผ่านการประสานความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานจากภาครัฐ ตามนโยบายประชารัฐ และเป็นหนึ่งในกระบวนการขับเคลื่อนให้เกิดชุมชนสุขภาวะ ชุมชนสุขภาวะ นอกจากจะหมายถึงที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรงแล้วยังต้องประกอบด้วยโครงสร้างพื้นฐาน อย่างถนน ไฟฟ้า ประปา การระบายน้ำ ที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต มีแหล่งทำกินใกล้ๆ รวมทั้งพื้นที่พักผ่อน อย่างชุมชน เก้าสิบห้า ก้าวหน้านคร เทศบาลนครขอนแก่น ที่ถือเป็นต้นแบบในเรื่องนี้ โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.จะให้ความช่วยเหลือด้านการเงินและจัดสรรพื้นที่ เริ่มจากออมเงินให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน จากนั้นพอช.จะอนุมัติเงินกู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างบ้าน โดยให้ชาวบ้านผ่อนจ่าย
โครงการนี้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฝีมือของชุมชนด้วยเอง กระบวนการที่เรื่องของซื้อที่เนี่ยมันเป็นเรื่องของ ชุมชนที่รวมตัวเป็นสหกรณ์มีเงิน แล้วก็ไปทำสัญญากู้กับพอช พอชอนุมัติเงินแล้วก็มาซื้อ การซื้อที่การเลือกที่เทศบาลแค่เป็นเลขาช่วยดูว่าตรงไหนเหมาะสมไม่เหมาะสม แล้วก็เป็นในการประชุมคนตัดสินใจคือชุมชนเอง
อย่างป้าแดงและชาวชุมชนริมทางรถไฟบางส่วน ได้เข้าร่วมโครงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และผ่อนเงินสหกรณ์สัปดาห์ละ สามร้อย บาท ให้ครบ สามหมื่น บาท จนได้บ้านเมื่อปีที่ผ่านมา เธอยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นเพราะการรวมกลุ่มทำให้เกิดการช่วยเหลือกัน จนมีบ้านและที่ดินเป็นของตนเองในวันนี้
บ้านบ้านและที่ดินของพ่อแม่ราคาสามแสน สิบเปอร์เซ็นต์ของพ่อแม่คือพ่อแม่ต้องออมให้ครบสามหมื่นแล้วพ่อแม่จะได้บ้านและที่ดิน เราก็ช่วยเป็นกำลังใจกันมันเป็นสิ่งที่ที่มีความสุขมากเนาะเพราะว่า มันเป็นเป็นบ้านและที่ดินของเรา
เบื้องหลังสิ่งปลูกสร้างของชุมชน เก้าสิบห้า ก้าวหน้านคร เทศบาลนครขอนแก่นแห่งนี้ คือความตั้งใจจริง และความสามัคคีของสมาชิก ที่ทำให้พวกเขามีบ้านสุขภาวะเป็นของตนเอง เป็นแบบอย่างของชุมชนสุขภาวะ ซึ่งจะสามารถต่อยอดไปยังพื้นที่อื่นๆในอนาคต
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนต้นแบบนะครับเราได้เห็นความรักนะครับความสามัคคีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันของคนในชุมชนนะครับแม้ว่าจะเป็นผู้มีรายได้น้อยแต่ก็สามารถสานฝันนะครับมีบ้านเป็นของตนเองชุมชนอื่นๆสามารถที่จะนำไปเป็นต้นแบบได้นะครับ